สวัสดีครับ พบกับผมไทเมอร์กับช่อง TIME กระแส สวัสดีด้อมเข้มมุกทุกทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวันนี้สำหรับคลิปวันนี้จะขอนำเสนอ แฮชแท็กรอหัสวีร์ทุกวี่วัน ทวิตด้อมเข้มมุกจะทวิตอะไรเกี่ยวกับแฮชแท็กนี้กันบ้าง เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะมาอ่านทวิตกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกของช่อง TIME กระแสนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตามพร้อมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปถัดๆไปของเข้มมุกด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปเข้มหัสวีร์มุกดานะรินรักนะครับ มีให้รับชมในทุกๆวันทุกๆเช้านะครับ สำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆมารับชมความฟินนี้กันด้วยนะครับ วันนี้บ้านใครหนาวกันบ้างครับ <laughs> ได้อาบน้ำกันหรือเปล่า <laughs> ยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมสวมแมสปิดปากทุกๆครั้ง พร้อมสเปรย์แอลกอฮอล์ทุกๆครั้งเมื่อเข้าสถานที่ด้วยนะครับ ไม่ให้เป็นการรอช้านะครับ เดี๋ยวจะหาว่ารอกันนานไปวันนี้เรามาชมแฮชแท็กรอหัสวีร์ทุกวี่วันกันดีกว่าครับ กับทวิตแรกเลยนะครับ เป็นทวิตของผมเองนะครับ เมื่อช่วงสามทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะครับ ผมได้สรุปรอหัสวีร์ทุกวี่วันนะครับ แฮชแท็กนี้ก็คือถึง สามหมื่นหกร้อย ทวิตกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ ตอนประมาณเกือบเที่ยงคืนนะครับ ก็พุ่งไปถึง สี่หมื่นสามพันแปดร้อย ทวิตกันเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูนะครับว่าแต่ละคนนะครับ มีการรอหัสวีร์วี่วีในโมเมนต์ไหนกันบ้างนะครับ คุณลาลี่บอกว่าคนเป็นล้านอาจจะรอหัสวีร์ แต่หัสวีร์รออยู่แค่คนเดียว <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็ เป็นอีกโมเมนต์หนึ่งนะครับว่าใครหลายๆคนนะครับอาจจะรอคุณอยู่นะครับ แต่คุณเข้มนะครับรอแค่ใครบางคนนะครับ นะครับคุณลาลี่นะครับรอทั้งหัสวีและคนดีของหัสวีค่ะ เพราะว่าติ่งคู่ พี่ร่ำนะครับ พี่ออร่ำปวดหลังจังเลยนะครับ บอกว่ารออยู่หน้าจอมือถือทุกวันว่าเมื่อไหร่นะสตอรี่เอียงๆแคปชั่นงงๆจะมาสักที แต่เหนือสิ่งอื่นใด คืออยากเจอตัวเป็นๆคิดถึงตาแป๋วๆว่าแก้มกลมๆหวังว่าคงไม่อีกนานเนาะ <laughs> นะครับ เค เอ็ม Statistic เข้มมุกนะครับ บอกว่า บอกก่อนเลยว่า ไอ จี ห้าแสน เราจะแจกและปั่นรางวัลใหญ่ เรียกลูกหลานมาฟอเร็วๆค่ะ ตอนนี้ก็ลุ้น ไอ จี นะครับของพี่เข้มนะครับว่าเมื่อไหร่จะถึง ห้าแสน ผู้ติดตามนะครับ ใครที่เป็น ด้อมนะครับหัสวีนะครับ หรือว่าด้อมมุกดานรินทร์รักนะครับ เข้ามากด follow นะครับ พี่เข้มเราได้นะครับนะครับ อย่างพี่ตั้มชินยังบอกเลยนะครับว่าทางนี้ก็รอเหมือนกันน่ะ อยากไปอีเวนต์ อยากไปฟังเสียงเพี้ยนๆร้องนำคีย์ <laughs> เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดครั้งนี้นะครับ ก็ทำให้พลาดหลายๆงานไปเลยนะครับ ของพี่เข้มนะครับ รวมถึงงานคู่น้องมุกดานรินทร์รักไปด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องรอตามติดนะครับ ข่าวคราวนะครับ จากกองละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ แล้วก็บ่วงวิมาลากันนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวคุณดีลัตเติ้ลบินนะครับ ป้าข้างบ้านฝาก สารถึงหัสวีอีกแล้ว เราก็บอกไปเบาได้เบานะป้า ป้าบอกเบาบ่ได้ไปโลด <laughs> ป้าแกแอลพูดเก่งนะเนี่ย ถึงว่าผัวหึงบ่อย <laughs> รอหัสวีทุกวี่วันนะครับ อย่างพี่เข้มนะครับ ได้ ไอจี นะครับ ภาพนี้ออกมานะครับ และก็นะครับ ป้าข้างบ้านคุณลิตเติ้ลบิดนะครับ บอกว่าฉันรอพี่โพสต์รูป ไอ จี ทุกวันเลย พี่เข้มขา <laughs> นะครับ หนังไทยในตำนานก็มา <laughs> อ่ะเข้มมุก Official นะครับ คำว่าคิดถึงอาจดูเป็นคำธรรมดา แต่มีคุณค่าทางจิตใจ รอหัสวีทุกวี่วันนะครับ เครดิตภาพนี้นะครับ คุณยุ้ยออสตานะครับ นะครับ คุณสโนโรสนะครับ บอกว่าตั้งแต่โซ่จบอ่ะ ฉันรู้ด้อมเนี่ย เดี๋ยวเข้า ไอ จี เดี๋ยวเข้าทวิตสลับกันไปมาทั้งวัน ส่องเข้ม ส่องมุกอ่ะ นั่งยิ้มคนเดียว รอบตัวคิดว่าบ้า <laughs> อ่ะ ใครเป็นแบบที่คุณสโนโรสพูดบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อ่า บ้านคนรักเข้มหัสวีอีกแล้วนะครับ บอกว่าคิดถึงแค่ไหนก็ทำได้แค่รอ รอให้โควิดบรรเทาลงก่อนแล้วกลับมาเจอกันนะ ขอบคุณเจ้าของภาพ อ่า ก็ต้องรอให้สถานการณ์โควิดคลี่คลายกันก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงเราก็จะได้กลับมาพบกับงานอีเวนต์นะครับ ของพี่เข้มหัสวี แล้วก็น้องมุกดานรินทร์รักนะครับ ไม่ว่าจะงานเดี่ยวงานคู่นะครับ เราก็จะตามติดติดตามกันต่อไปใช่ไหมครับ และตอนนี้นะครับ พี่น้องวงการบันเทิงนะครับ ก็ น่าจะมีการงดงานหลายๆงานอยู่นะครับเพราะว่าเนื่องด้วยเอ่อเมื่อวานนะครับพี่ดีเจมะตูมนะครับได้ติด ในเรื่องของโควิดนะครับ แล้วก็มี ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับที่ได้ ร่วม เดินทางทริปต่างๆนะครับยังไงก็ต้องรอนะครับว่าอาจจะเป็นดาราท่านใดแล้วก็มีการกักตัวอะไรยังไงก็ต้องเฝ้าติดตามนะครับช่วงนี้ ถ้าอยู่บ้านได้ก็เป็นดีนะครับแต่ถ้าเกิด ไปออกกองคงกองถ่ายนะครับก็คือดาราก็ควรที่จะแบบป้องกันตัวเองสุดฤทธิ์นะครับยังไงก็ ขอฝากกำลังใจถึงพี่ ดีเจมะตูมด้วยนะครับแล้วก็ทุกๆคนนะครับให้ หายจากโรคนี้อย่างเร็ววันนะครับแล้วก็ขอให้ดาราท่านอื่นนะครับปลอดภัยจากโรคนี้ด้วยนะครับจะได้มีผลผลิตนะครับผลงานดีๆ มาสู่ พี่น้องชาวไทยสืบไปนะครับอันนี้พูดถึงรวมๆของดาราท่านอื่นๆด้วยนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้ นักแสดงในวงการบันเทิงทุกคนนะครับ คุณเข้มมุก Official นะครับใครคิดถึงหัสวีบ้างนะคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าอ่าเครดิตนะครับภาพนี้ของพี่ยุ้ยออสตานะครับ นะครับบ้านคนรักเข้มหัสวีนะครับแล้วก็เข้มมุก Official นะครับเอ่อทวิตกันหนักหน่วงมากเลยนะครับอ่าไหนไหนไหนใครคิดถึงเข้มมาแอดขอเสียงขอดูพลังรีทวิตให้ชื่นใจหน่อยค่ะเครดิตภาพนะครับแม่บิวคนงามนะครับนี่ครับพี่เข้มจิกปากนะครับ <laughs> นะครับเข้มมุก Official นะครับนายคือคนที่เราคิดถึงเสมอ นะครับคุณ ต้อสมุยนะครับบอกว่าหน้าร้อนยกให้ไทยน่ารักกว่าใครยกให้เธอ <laughs> รอหัสวีทุกวี่วันนะครับ นะครับแล้วก็ทวีตอีกว่า ทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีคนทางนี้เป็นกำลังใจให้ นะครับ บ้านคนรักเข้มหัสวีนะครับความคิดถึงอาจดูเป็นคำธรรมดาแต่มีคุณค่าทางจิตใจนะครับเครดิต ไอ สาม เอ็น นะครับนะครับภาพนี้ คุณสโนโรสนะครับรอสตอรี่ ไอ จี ทุกวันเลยวันนี้จะมาแบบตลกแกล้งคนน้นคนนี้เหงาเพ้อหาอะไรหรือดีดส่องของหาไม่เจอก็ลามไปคนรอบข้างตั้งแต่เพื่อนพี่ที่ร่วมงานผู้จัดการพี่บิวยันเพื่อนในแบบน้องฉันรู้พวกเธอก็เป็น <laughs> คือคือ ไอ จี ของพี่เข้มเราอ่ะไม่มีสตอรี่อะไรใช่ไหมก็อ่าลามไปถึงผู้จัดการหรือว่าอ่า ก็เพื่อนดารานักแสดงท่านอื่นนะครับที่เราได้กดติดตามก็อ่ะก็ไปดูสตอรี่คนอื่นเผื่อจะมีพี่เข้มหลุดเข้าไปในสตอรี่นั้นใช่ไหมครับ <laughs> อ่ะคุณบานาน่านะครับบอกว่าอารมณ์แบบนี้อยากเห็นบ่อยๆนะมันน่ารักน่ารักอ่ะเครดิตอ่าคุณน้ำสอใสนะครับ นี่ครับ นอกจากจะรอหัสวีทุกวี่วันแล้วนะครับก็รอถึงโมเมนต์คู่น้องมุกดาอยู่เสมอนะครับ อีช้อยไงที่มาจากดาวอังคาร คิดถึงเธอแทบจะขาดคิด ทำไม อีช้อยไงที่มาจากดาวอังคาร คิดถึงเธอแทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อันนี้มาเป็นเพลงนะครับ <laughs> อ่ะมาดูแม่ด้ากันบ้าง แม่ด้าก็รอรองานอีเวนต์ รอละคร เมื่อไหร่จะได้ดู เมื่อไหร่จะได้วิ่งตามงานอีกคะ <laughs> นะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์ช่วงนี้นะครับ เอ่อ น่าจะ เอ่อ มีการนำ เอ่อ ละครที่เคยถ่ายไว้มานานนะครับ มาออกอากาศก่อนนะครับ ละครที่เพิ่งถ่ายใหม่ช่วงนี้ก็ต้อง เอ่อ น่าจะลำบากกันหน่อยนะครับ ในเรื่องการจัดคิว แล้วก็รวมถึง เอ่อ ความปลอดภัยในการแบบรักษาระยะห่างนะครับ ในเรื่องของโรคระบาดนะครับ ก็อาจจะมีการถ่ายทำที่ล่าช้าไปหน่อยนะครับ ยังไงก็ต้องรอติดตามนะครับ ผลงานของ อ่า พี่เข้มนะครับ แล้วก็น้องมุกดานะครับ อ่า คุณซันนี่ เอ็ม ยู เอฟ ซี นะครับ ฟอร์ลูกชายล่าสุดครับ สองหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบหก อ่ะ อีกแค่ สิบสี่ คนจะถึง สองหมื่นสามพัน แล้วจ้า อ่า ใครยังไม่ฟอร์เชิญมามุงทวิตนี้ครับ อ่า มาดูนะครับว่า อ่า หัสวีนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตาม อ่า ไปถึงเท่าไหร่แล้วนะครับ นะครับ เหลืออีกนิดนึงเองนะครับ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย แล้วนะครับ อ่ะ ยังไงก็ถ้าเกิดใครที่เข้ามาทวิตนะครับ ก็ใครยังไม่กด follow พี่เข้มนะครับ แต่ส่วนมากก็คิดว่าจะกด follow กันหมดแหละครับ ยังไงก็ถ้าผู้ติดตามหน้าใหม่หรือว่าคนรักหัสวีหน้าใหม่ๆเข้ามานะครับ ก็อย่าลืม อ่า ไปติดตามหัสวีทาง Twitter กันด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวกลับมาที่ อ่า แฮชแท็กรอหัสวีทุกวี่วันกันต่อครับนะครับ บ้านคนรักเข้มหัสวีนะครับ รอยยิ้มที่เกิดขึ้นโดยไม่มีสาเหตุมักมีเรื่องราวของคนพิเศษซ่อนอยู่นะครับ เครดิต ไอ สาม เอ็น นะครับ นะครับ วันนี้บ้านคนรักหัสวีนะครับ ทวิตกันหนักหน่วงเหลือเกิน เรือพายนะครับ แม่ก็รอบรรยากาศแบบนี้ทุกวี่วันค่ะลูก หลายๆคนนะครับ รอบรรยากาศโมเมนต์คู่นะครับ ดังเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ก็มีคนทวิตนะครับ พี่เข้มเรากับน้องตะมุกอยู่เรื่อยๆนะครับ คุณสิริพรออนแอร์นะครับ ช็อตหนึ่งก็จับมือ ช็อตหนึ่งก็จับหัว <laughs> ฟิน เมื่อไหร่จะได้ถ่ายแบบด้วยกันอีกเนาะ รอได้ค่ะ ไม่รีบ นะครับ หลายๆคนนะครับ แชร์โมเมนต์เก่าๆนะครับ ที่เคยเกิดขึ้นนะครับ ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ เค เอ็ม Statistic เข้มมุกนะครับ แม่ไม่มีอะไรแค่มาบอกรักลูกชายแค่นี้เอง อยากดูโมเมนต์เก่าอ่ะลูกเอ้ย นี่ครับ หลายๆคนน่าจะเห็นภาพนี้ใน ไอ จี แล้วนะครับ ที่พี่เข้ม เราเอามาลงนะครับ นะครับคุณพัชชานะครับนิดานะครับความคิดที่ทรมานที่สุดไม่ใช่คิดเลขแต่เป็นคิดถึงต่างหากก็คิดถึงทั้งคู่แหละรอหัสวีทุกวี่วันนะครับ เมื่อพูดถึง ภาพนี้นะครับที่คุณ พัชชานะครับนำมาทวิตให้เราได้รับชมนะครับผมก็จะขอ โยงไปในทวิตของเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะครับ ดูจากที่ผมทวิตละกัน นะครับจากทวิตนี้นะครับคุณ หัสรินนะครับก็มีการกรีดกราดนะครับแล้วก็บอกว่าอยากดูแล้วแค่นี้ยังขำยังฟินอ่ะบ้าง เครดิตสตอรี่ ไอ จี ของพี่ ต่องสาวิตรีนะครับ นะครับก็จะเป็น บรรยากาศนี้นะครับ
แล้วคุณจะให้ทำยังไงอ่ะ ถ้าแยกกันนอนตอนนี้เนี่ยเขาจับได้พอดีว่าเราแกล้งทำ
นู่น ห้องน้ำนายไปนอนห้องน้ำนู่นอยากจะตกแต่งยังไงเนี่ยตามใจนายเลยแต่ นอนนี่ห้องน้ำฉันห้องนอน
ให้ผมนอนในห้องน้ำเนี่ยนะ ตื่นมาผมนี่หวังปอดบวมตายแน่ๆ
นี่
ผู้กำกับชอบ
แล้วฉันจะนอนกับนายเป็นผู้ชายฉันไม่ไว้ใจนายหรอก ไปนอนห้องน้ำล็อกประตูด้วย
นี่ คุณติ๊งตองวะเนี่ยฮะ กรมันอยู่ข้างใน แล้วถ้าผมจะออกมาหาคุณนะผมแค่ปลดกรอนแล้วก็ออกมาหาคุณยังไงก็ได้ เชื่อ แล้วคุณจะให้ทำยัง
นะครับก็เป็น สตอรี่นะครับที่พี่ต่องสาวิตรีนะครับที่รับบทคุณแม่นะครับ ได้ สตอรี่ไว้นะครับซึ่งเห็นไหมครับพี่เพชรพ่วงกับยังหัวเราะกับซีนนี้เลยนะครับเราเห็นเราก็เออยังหัวเราะเลยเออที่แบบน้องตะมุกนะครับเออคุณโฉมโสภานะครับไล่บักนินนะครับเออไป นอนในห้องน้ำ เห็น <laughs> ไหมครับพี่เพชรหัวเราะใหญ่เลย อ่าแล้วก็เป็นฉากนะครับที่เอ่อดู comedy จริงๆนะครับแล้วก็พี่ เข้มเรานะครับบักนินยังบอกเลยว่า เออคุณติ๊งต้องปะเนี่ย <laughs> ให้ผมแบบไปนอนในห้องน้ำอะไรเงี้ยไล่ผมไปนอนห้องน้ำแล้วอะไร แกขนาดเนี้ยเดี๋ยวก็โดน จับได้หรอกว่าเราหลอกกันอะไรเงี้ย <laughs> ก็ต้องรอติดตามนะครับขนาดเบื้องหลังขนาดนี้เรายังอยากดูกันเลยใช่ไหมครับก็ต้อง รอติดตามเร็วๆนี้นะครับว่าละครเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซเวลาออกจอนะครับจะ comedy สนุกสนานกันแค่ไหนนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากที่จะส่องโมเมนต์นะครับ รอหัสวีร์ทุกวี่วันนะครับ ก็สามารถเข้าทาง Twitter นะครับอ่าแล้วก็กดพิมพ์เข้าไปเลยนะครับว่า แฮชแท็กรอหัสวีร์ทุกวี่วันนะครับ เราก็จะเห็นอ่าบรรยากาศโมเมนต์แบบที่ชาวทวิตนะครับ แชร์ภาพต่างๆนะครับว่าเอออยากที่จะให้แบบ กลับมามีอีเวนต์เหมือนเดิม อยากที่จะเห็นโมเมนต์นะครับพี่เข้มออกงาน เดี่ยวงานคู่นะครับ แล้วก็อยากที่จะแบบให้พี่เข้มนะครับเอ่อมา ไอ จี Story บ่อยๆ หรือว่ามีการโพสต์บ่อยๆนะครับ นะครับ ก็พี่เข้มนะครับเมื่อทราบแล้วนะครับ ก็อย่าให้แฟนๆต้องรอกันเองนะครับ ก็ อ่ามีความเคลื่อนไหวออกมาทางโลกออนไลน์บ้างก็ดีนะครับพี่ <laughs> อ่าสำหรับถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่เพิ่ง เข้ามาใหม่นะครับ ชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ใครมีข่าวคราวอะไรเกี่ยวกับเข้มมุกนะครับ อยากที่จะให้ ไทม์เมอร์นะครับ นำมาแชร์นำมาอ่านทวิตลงคลิปนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ กระผมไทม์เมอร์แห่งช่อง TIME กระแสต้องขอลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ